ไปได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
ครับครับ
ค่ะ นี่แม่นที่นอนไหมคือเป็นตาฮักแท้ <laughs> เดี๋ยวเอา
ที่นอนหลานพอดีเลย
จ้ะ เดี๋ยวคุณพ่อจะเอาคุณแม่ขึ้นรถ คุณแม่มาฟอกไตเหมือนกัน อันนี้แม่สมพงษ์อยู่ในรถเก๋ง เบิ่งวิธีการคุณพ่อเอาคุณแม่ขึ้นรถเฮ็ดแบบใด อุ้มขึ้น กับ สู้ๆเด้อคุณพ่อเด้อ คุณแม่ต้องตัดแขนหนึ่งข้าง ต้องค่อยๆดึงขึ้นนะคะ ใกล้สิแข็งแรงไป
แข็งแรงง่ายบ่บูครับ
เดี๋ยวก็แข็งแรง
สู้ไปเรื่อย
นี่แหละเนาะเพื่อเจ้าว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
คือเขาเจ้าว่าน่ะ นี่ยามค่ำโอ้ยหน้าหนาวอีกเนาะบัดนี้เนาะ
หนาวก็สิลำบาก
หน้าหนาวยามกลับบ้านก็สิหนาวหนาว มันยามฝนเด้บัดนี้คุณพ่อเฮ็ดจั่งใด
นับคนเราอันนี้ลง
มันมันก็พอช่วยได้อยู่แม่นบ่
ครับ
อ๋อยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งลำบาก
เปียกเปียกเนี่ยแต่คนขับละ
เออก็สิเปียกคนขับ <laughs> ผู้แปลว่าผู้ป่วยนี่ปลอดภัยอยู่เนาะ
ครับ ไปอยู่
อืม นี่แหละเนาะมันคัน ไปฟอกไตแล้วนี่ก็สิลำบากแหน่
อยู่มาเป็นสิบปีแล้วเรา
สิบสิบปีแล้วติค่ะ
ครับ
จ้ะคุณพ่อชื่อคุณพ่ออิหยัง
คุณพ่อคำครับ
พ่อคำพ่อคำอยู่บ้านใดค่ะ
บ้านหนองบัวสันตุ
หนองบัวสันตุโอ้บ่ไกลเนาะ เดี๋ยวหาหนูมีเอฟซอก เอฟ ซี พอได้ อันนี้เขาเจ้า เว้ากับ เอฟ ซี รถออกได้บ่ล่ะ เดี๋ยวอั่นพ่อเดี๋ยวสิอั่นกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ
ครับผมโชคดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ